เทอร์โบเดี่ยวนะใช้เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตร ไม่มีพัดลมหน้าเครื่องก็ทำให้เครื่องมันลื่นขึ้นนะครับไม่มีสายพานไฮดรอลิกเข้ามาเกี่ยวโยงกับตัวเครื่องยนต์แต่งก็คือเอากระจังหน้าเดิมออกใส่เป็น Raptor วี หก แล้วก็ใส่ด้านล่างนะครับตัวนี้เป็นชุดสเกิร์ตของ Victor ล้อนี่ลูกค้าขอโหดหน่อยนะครับขอโหดแบบล้นๆก็จัดให้แบบล้นๆใครอยากได้รุ่นเทรนแต่ไฟ signature คันนี้ทำได้นะครับได้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับคู่หน้าเลยนะแต่ตัวนี้มีระบบ diff control นะครับอัตราหรือเรื่องของการสะบัดเนี่ยมันจะไม่เข้ามาที่พวงมาลัยขอต้อนรับสู่ Ford by GT กอล์ฟ ตะวันนั่นเองนะครับวันนี้มารีวิวเป็น Everest นะครับรุ่นเทรนนะราคา หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับคันนี้สีเทานะมีการตกแต่งอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวกอล์ฟรีวิวให้ฟังแต่ก่อนอื่นนะในรุ่นเทรนนะครับเครื่องยนต์กับเกียร์เป็นแบบไหนเดี๋ยวก็พาดูครับ เปิดฝากระโปรงหน้ากันก่อนเครื่องยนต์ในรุ่น Everest Trend นะครับก็จะเป็นเครื่องเทอร์โบเดี่ยวนะใช้เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรนะแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเองนะครับมาการทำงานเนี่ยพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก speed นะลูกค้าบางคนสงสัยมันพอใช้งานไหมนะครับน้องก๊อฟกับรถขนาด สอง ตันนะแล้วก็ใช้เครื่องเทอร์โบเดี่ยวนะบอกเลยว่าพอเหลือๆนะครับใช้งานเนี่ย คือแทบไม่เห็นความต่างกับตัว bi-turbo เลยถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้มีรถเขาเรียกว่าวัดกันอ่ะพี่มีรถ bi-turbo ที่บ้านคันหนึ่งมีรถเทอร์โบเดี่ยวที่บ้านคันหนึ่งแล้วมาขี่วัดกันเนี่ยไม่รู้สึกใช้งานไปโดยปกติเนี่ยเรียกว่าไปได้ทั่วไทยขึ้นเหนือขึ้นดอยได้หมดนะครับยกเว้นทางที่มันเป็นเส้นทางออฟโรดแบบ สี่คูณสี่ ถนนธรรมดาที่ให้รถธรรมดาขึ้นไปได้ตัวนี้ไปได้ทั้งหมดนะครับเขาเรียกว่ากำลังพอเพียงแน่นอนนะแล้วก็ตัวเครื่องยนต์ในรุ่นนี้นะครับตัวใหม่ของ NEXTGEN เนี่ยไม่มีพัดลมหน้าเครื่องแล้วนะถ้ามองไปไม่มีพัดลมหน้าเครื่องก็ทำให้เครื่องมันลื่นขึ้นนะครับไม่มีสายพานไฮดรอลิกเข้ามาเกี่ยวโยงกับตัวเครื่องยนต์นะภาระของตัวเครื่องยนต์น้อยลงนะก็ทำงานและตอบสนองได้ดีมากขึ้นนะครับเปลี่ยนเป็นพัดลมไฟฟ้านั่นเองพัดลมไฟฟ้าทำงานกับตัวเทอร์โมสตัทนะครับในการวัดของตัวอุณหภูมินะรอบพัดลมก็ทำงานตามอุณหภูมิที่มีตัวจับวัดเลยนะครับตัวนี้ก็ทำให้เขาเรียกว่าอะไรการระบายความร้อนต่างๆนะครับมันเสถียรแล้วก็ดีมากขึ้นแล้วก็หมดกังวลในเรื่องของการ warm down ด้วยนะครับขับไปไกลๆไม่ต้องมาจอดรถสิบนาทีสิบห้านาทีแล้วนะครับเพื่อให้เครื่องมัน warm down นี้มาถึงตรงไหนปุ๊บก็ดับเครื่องเลยนะครับพัดลมไฟฟ้ามี thermo อยู่ถ้าอุณหภูมิของตัวเครื่องยนต์ต่างๆเนี่ยมันเกินจุดที่กำหนดนะระบบก็จะทำงานนะครับระบบหล่อเย็นไฟฟ้าก็จะทำงานหล่อเย็นให้อัตโนมัตินะครับตัวนี้ก็เรียกว่าช่วยประหยัดเชื้อเพลิงด้วยนะครับลดการเสียเวลา ของตัว เวลาท่องเที่ยวเวลาไปเที่ยวนะครับไม่ต้องมาเสียเวลามานั่งเฝ้ารถแล้วนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้ก็ใช้เป็นแบตเตอรี่ของ เอ จี เอ็ม นะครับ Fumoco เอ จี เอ็ม แบตเตอรี่นะครับ แบตนี่ให้มาที่ แปดสิบ แอมป์นะ ซี ซี เอ สูงถึง แปดร้อย ซี ซี เอ เลยนะครับ แบต เอ จี เอ็ม เนี่ยเขาเรียกว่าแบตตัวตัวท็อปนะครับ ก็คือจ่ายไฟได้ดีได้นิ่งได้เสถียรนะครับ ด้วยรถ NEXTGEN ตัวใหม่ในระบบไฟเยอะนะ Ford ก็เลือกใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่มาให้กับลูกค้าเลยนะครับ ลูกค้าได้แบตของดีนะครับ คุณภาพดีตัว เอ จี เอ็ม ติดรถกันไปเลยนะครับอ่ะตัวนี้หนึ่งส่วนแล้วก็เรื่องของพวงมาลัยที่เป็น power ไฟฟ้าด้วยนะครับ จุดมองหม้อน้ำต่างๆนะสังเกตก็จะสังเกตได้ง่าย เวลาพี่ไปเที่ยวเนาะเปิดฝากระโปรงทีเดียวมองตัวนี้จุดเลยนะครับ มีสัญลักษณ์มี mark ให้นะ ไม่ต่ำมิลไม่เกิน max นะครับ น้ำมันเรื่องของหล่อเย็นน้ำมันเบรกแล้วก็ที่เติมน้ำฝนก็เติมได้ง่ายเนี่ยเปิดตรงนี้ นะครับ จุดเทมันก็ไม่มีอะไรมาบังแล้วก็ไม่เรื่องของหกเลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ก็ เติมได้เลย แล้วก็สัญลักษณ์ของตัวปัดน้ำฝนตัวนี้นะครับ ถ้าปัดน้ำฝนมันแห้งก็ยังไปโชว์ที่ตัวหน้าปัดเรือนไมล์ด้วยนะ ถ้าสัญลักษณ์นี้ขึ้นนะครับ ไม่ต้องเข้าสู่นะ เติมน้ำไปก็พอนะครับ เรียบร้อยอ่ะนี่ภายในห้องเครื่อง ของรุ่นเทรนนั่นเอง โอเค ปิดฝากระโปรงกันนะครับ ด้านหน้าแต่งก็คือเอากระจังหน้าเดิมออกใส่เป็น Raptor วี หก Ford สีดำนะครับ ลูกค้าชอบโทนเข้ม ก็ใส่เป็นโทนเข้มตัวหนังสือสีดำแบบนี้นะครับ กับตัว Acrylic Everest นะครับ ติดตั้งไปที่ฝากระโปรงหน้า แล้วก็ตัวไฟหน้าก็ติดเป็นตัวเข้าไฟเข้าไปนะครับ ก็รับเซตกันตัวนี้พอดี รวมกับอะคริลิกนะ มองมานี่คือสวยเลยนะครับ แต่งแค่นี้ก็สามารถสวยได้ แล้วก็ใส่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้เป็นชุดสเกิร์ตของ Victor นี่ชุดสเกิร์ตตัวนี้คือครอบเข้าไปนะครับ ครอบกับชุดนี้นะชุดเดิมเนี่ยเอาตัวสเกิร์ตครอบไป แล้วก็เซ็นเซอร์หน้ารถของตัวเทรนที่มีมาให้นะครับ ก็มีจุดเว้าตัวเซ็นเซอร์ให้ก็ใช้งานได้ปกติเซ็นเซอร์นี้ก็เป็นเซ็นเซอร์เขาเรียกว่าเตือนการชนด้านหน้านะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวจับคนเดินถนนนะแล้วก็ช่วยเบรกด้วยนะครับ ตรงเซ็นเซอร์ตัวนี้นะที่เพิ่มเข้ามาในรุ่นของตัวเทรนเนี่ยราคา หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ก็ได้ระบบนี้เข้าไป อ่ะเดี๋ยวมาจุดต่อไปกัน นะจุดต่อไปนะครับ ซุ้มล้อตัวนี้ก็เป็นเซตของ Victor อยู่นะครับ ใช้เป็นแบบหยักติดแบบนี้แล้วก็ล้อนี่ลูกค้าขอโหดหน่อยนะครับ ขอโหดแบบล้นๆ ก็จัดให้แบบล้นๆ ใช้เป็นตัวยาง Cosmic นะครับ Raptor อาร์ ที เบอร์ สามสิบสาม นะคูณ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ แล้วก็ล้อก็เป็นล้อ ยี่สิบ Offset ลบ สี่สิบสี่ นะครับ ทรงออฟโรดแบบนี้ ก้านสีดำนะครับ ตัดกับขอบเงิน แล้วก็มีหมดเงินที่ตัวล้อเนี่ย มันก็ให้อารมณ์ลุยๆดุๆนะครับ ตัวนี้ก็ได้ feel นั้นไปเลยนะล้อล้นๆเนี่ยถ่ายมาเรียกว่าเท่กันไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชุดนี้แล้วนะฮะก็แนะนำว่าถ้ายกเซตนี้ยังไงก็ต้องเปลี่ยนปีกนกปรับองศานะครับ ก็ใช้ปีกนกโย่ง ปรับองศาเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะ ติดปีกนกโย่งปรับองศาแล้วนะครับ แล้วก็ตัวรถก็มีการยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นอีก สอง นิ้ว แล้วก็ใส่ลูกหมากกันโคลงตัวสั้นเข้าไปด้วยนะครับ เซตนี้ก็จะทำให้การขับรถดีขึ้นเหมือนเดิม แต่ถามว่าไอ้ปีกนกเนี่ย บังคับใส่หรือเปล่านะครับความจริงไม่ได้บังคับน่ะไม่ใส่ก็ได้แต่ถ้าไม่ใส่ไปเนี่ยล้อมันจะเบียดนะครับมันต้องตั้งศูนย์บ่อยมากหรือถ้าใครไม่ตั้งศูนย์เนี่ยยางมันจะกินไม่เสมอกันเลยขับไป สามสี่ เดือนเนี่ยยางเสียไปเลยต้องไปเปลี่ยนยางใหม่อีกนะครับงานแนะนำให้ใส่ปีกนกดีกว่านะครับขับขี่ดีด้วยแล้วก็เรื่องของยางก็ถนอมยางด้วยนะครับการขับขี่ ปลอดภัยนะใช้คำนี้นะครับอ่านี่ราวหลังคาของรุ่นเทรนก็จะเป็นสีดำนะครับได้ราวหลังคาสีดำไปแล้วก็ตัวกระจกมองข้างนะครับก็เป็นไฟ แอล อี ดี มีไฟเลี้ยวที่กระจกข้างแล้วบันไดจากโรงงานนะฮะรุ่นเทรนแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปอีกนิดหน่อยนะตัวครอบเบ้ามือเปิดกันรอยนะครับรุ่นตรงรุ่น Everest นะติดตั้งไปเรียบร้อยทั้งเซ็ตซุ้มล้อหลังก็เป็นในเรื่องของชุด Victor อยู่นะครับนี่คือ รูปทรงของล้อโหดๆล้นๆแบบนี้นะแต่ที่พิเศษคันนี้เลยนะครับเป็นรุ่นเทรนก็จริง สังเกตไฟท้ายเนี่ยปกติไฟท้ายจะเป็นคาดดำเฉยๆ จะไม่ได้เป็น Signature แอล อี ดี นะครับตัวนี้ได้ Signature Signature ยังไงนะครับในรุ่นสปอร์ตรุ่น Titanium นี่ตัวนี้ นะครับคาดเป็น แอล อี ดี แบบนี้นะครับนี่ของแท้นะเบิกของศูนย์แล้วก็ใส่ติดตั้งให้เลยนะครับใครอยากได้รุ่นเทรนแต่ไฟ Signature คันนี้ทำได้นะครับทำให้ดูแล้วแล้วก็ชุดสเกิร์ตด้านล่างนะครับของ Victor ก็เป็นเซตยาวเลยมีทั้งหมดแปดชิ้นนะครับรวมข้างหลังด้วยนี่คือสเกิร์ตตัวหลังนะครับท่อสี่ใบแบบตั้งแล้วก็ขึ้นมาด้านบนนะครับสปอยเลอร์นี่คือเซต Victor ทั้งหมดเลยนะครับ Victor เซตตัวนี้เดินมาข้างหลังแล้วดูตอนท้ายหลังนะครับ ในรุ่นเทนเนี่ยฝาท้ายจะเป็นแบบ manual นะครับเปิดปิด manual นั่นเองนะแบบนี้นี่นะครับ แล้วก็เบาะตอนที่สามต่างๆนะอันนี้ ซากเขาเรียกว่าอะไหล่เดิมนะครับปีกนกเดิมนะเปลี่ยนเสร็จก็เอาคืนไปนะครับลูกหมากกันโคลงตัวเดิมนะครับเปลี่ยนแล้วก็เอาคืนไปอย่างที่ก๊อฟบอกนะเปลี่ยนล้อแบบนั้นนะครับอย่าอย่าประหยัดอย่าหวงอย่าหวงเงินนะครับมันมันมันไม่คุ้มกับกับล้อกับยางที่เปลี่ยนน่ะใช้แบบนี้นะครับเซตนี้ดีกว่าอันนี้คือคาดท้ายเดิม ของตัวรถ นะสีตัวนี้มันจะไม่ใช่ signature นะครับเป็นสีดำเฉยๆเห็นไหมเอ่ย อ่าโอเคนะครับเบาะตัวนี้จะให้ดูพับเบาะเนี่ยมีของอะไรอยู่ไม่เป็นไร มาเดี๋ยวไปดูด้านหน้าแล้วกันนะครับในเรื่องของ บัวหน้าปัดเรือนไมล์ต่างๆแล้วก็ตัวเบาะนะครับนี่คือภายในของตัว Everest Trend นะหุ่นผมก็จะแน่นๆหน่อยอะนะครับปึ๊บ กดสตาร์ท เรียบร้อยเบาะ ได้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับคู่หน้าเลยนะตัวเทรนเนี่ยราคา หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทเบาะไฟฟ้าคู่หน้าปรับแปดทิศทางนะครับนี่แบบนี้นะครับแล้วก็มีตัวดันหลังด้วยนะครับตัวนี้นะก็ช่วยดันนะครับสรีระต่างๆเวลาขับเนี่ยมันก็ลดการเมื่อยล้าได้นะครับในเรื่องของตัวดันหลัง พวงมาลัยนะครับ นี่เขาเรียกว่าพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับคือขับง่ายมากอ่ะผู้หญิงก็ขับได้นะครับมันไม่หนักเห็นรถใหญ่ๆอย่างเงี้ยบังคับง่ายมากนะครับแถมเขาเรียกว่ามัน ปรับได้อีกสี่ทิศทางนะนะครับนี่ขึ้นลงนะครับแบบนี้ นะปรับพวงมาลัยได้สี่ทิศทางเบาะคนขับปรับได้อีกแปดทิศทางเรียกว่ารองรับการขับขี่ กับผู้ขับขี่แบบทุกไซส์ทุกแบบเลยนะครับก็รองรับแบบนี้นะหน้าปัดเรือนไมล์ ก็เป็นแปดนิ้วจอสีนะครับ รุ่นนี้ได้หน้าปัดจอสีแล้วนะมีเรื่องของ Cruise Control ให้ใช้นะครับ ตัวนี้นะครับตั้ง Cruise Control ให้ใช้ได้มี Speed Limit นะแล้วก็ควบคุมเครื่องเสียง Multifunction นะครับต่างๆเนี่ยอยู่ที่พวงมาลัยหมดเลยนะพวงมาลัย power ไฟฟ้าที่เขาบอกไม่ได้แค่ขับง่ายอย่างเดียวนะมีระบบป้องกันสะเทือนนะครับ อย่างเช่นเราขับไปเนี่ยพี่นึกภาพตามนะครับขับไปเกิดตกหลุมหลบไม่ทันเนี่ยโดยรถปกติที่ไม่มีระบบเนี้ยมันจะสะท้านเข้าพวงมาลัยบางทีพวงมาลัยมันสะบัดรถมันสะบัดแต่ตอนนี้มีระบบ drift control นะครับอัตราหรือเรื่องของการสะบัดเนี่ยมันจะไม่เข้ามาที่พวงมาลัยพวงมาลัยมันจะนิ่งเหมือนเดิมเลยนะครับทำให้การขับขี่เนี่ยปลอดภัยขึ้นด้วยแล้วก็มีเรื่องของการแก้องศาด้วยนะครับอย่างเราขับมาแล้วมีรถสวนมารถสิบล้อรถใหญ่สวนมาลมมันอัดเนี่ยถ้าเป็นรถปกติเนี่ยบางทีลมแรงๆมันจะเผลอเอียงองศามันเอียงแล้วก็เอียงตามแต่ตัวเนี้ยขับปกตินะครับมันจะมีการแก้องศาอัตโนมัติเราจะไม่รู้สึกว่ารถเราเป๋เลยนะครับนี่คือพวงมาลัย power ไฟฟ้านะประโยชน์ของเขานะครับที่ Ford จัดให้กับลูกค้านั่นเอง อ่าเรื่องของไฟนะครับ รุ่นนี้ได้ไฟออโต้นะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี นะเปิดปิดออโต้แบบนี้นะครับทุกครั้งที่เราปิดปิดเครื่องเนี่ย อ่ะเนี่ยผมเนี่ยผมก็ปิดไฟอยู่นะครับปิดเครื่องไป อ่ะเดี๋ยวพอสตาร์ทเข้ามาใหม่ นี่เห็นไหมมันมาที่ออโต้เลยการทุกครั้งที่ใช้รถคันนี้นะซื้อ Everest Trend ไปไม่ต้องกลัวลืมเปิดไฟนะครับเรียกว่ามัน save ให้นะการลืมเปิดไฟเนี่ยไม่มีแล้วก็ปรับสูงต่ำ โคมไฟหน้าได้อีกสี่ระดับนะครับบรรทุกหน้าเชิดๆมาเราก็สามารถปรับปรับโคมไฟให้มันกดหาพื้นถนนได้นะแล้วก็มีไฟตัดหมอกหน้าตัดหมอกหลังนะครับที่วางแก้วเนี่ยเรียกว่าครบนะราคานี้นะครับตัวเทรนเป็นอีกรุ่นที่น่าซื้อมากๆในรุ่น Everest นะครับได้ suv เจ็ดที่นั่งแล้วก็สเปคล้นๆนะตัวนี้ Airbag อีกเจ็ดลูกนะครับหน้าจอกลางเนี่ยแปดนิ้ว นี่ตัวนี้นะครับหน้าจอกลางแปดนิ้ว Sync โฟร์ เอ รองรับ Ford Pass นะครับก็คือหาด้วยรถอยู่ไหนสตาร์ทรถปลดล็อกรถต่างๆผ่านแอปพลิเคชันนะครับก็มีตัวนี้ให้ใช้เชื่อมต่อ Apple CarPlay นะ Android Auto ต่างๆเป็นแบบ wireless แบบไร้สายเลยแล้วก็ตัวจุดชาร์จนะครับจุดชาร์จในรถตรงนี้ก็เป็นได้ wireless charge นะเทรนได้ wireless charge แล้วมี Type C Type A ให้ชาร์จด้วยนะครับ เรียกว่าจุดชาร์จครบแหละนะครับเกียร์หก speed ตัวนี้นะครับเกียร์หก speed ตัวนี้ก็มีปรับเกียร์ manual ได้นะครับเล่นหัวเกียร์ตรงนี้นะครับปรับบวกปรับลบตัวนี้ก็ขึ้นเขาลงเขาได้ป้องกันอาการเบรกแตกเรียกว่าไปได้ทุกที่กับรถ Everest Trend คันนี้นะเบรกมือไฟฟ้าปรับโหมดการขับขี่ได้อีกสี่โหมดนี่ไม่มีแบรนด์ไหนให้นะครับในเรื่องของการปรับโหมดการขับขี่กดปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นโหมดปกติ โหมดประหยัดนะครับ โหมดลากพ่วง แล้วก็โหมดถนนลื่น พอเราเปลี่ยนเสร็จเนี่ย การขับขี่จะเปลี่ยนให้หมดนะกล่อง อี ซี ยู ที่ควบคุมตัวรถนะครับ อัตราการตอบสนองคันเร่ง อัตราการตอบสนองเบรก อัตราการตอบสนองของพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับ ก็จะปรับให้มันเหมาะสมกับโหมดที่ขับเพื่อเกิดความปลอดภัยในการขับขี่นั่นเองนะครับ เรียกว่าจัดให้เต็มๆนะ ในราคานี้นะครับ รถ suv ราคาเพียงแค่นะครับ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะ แล้วก็รถยังพอหาได้ ไม่ใช่หายากเหมือนรุ่นพี่นะครับ รุ่นนี้แต่งแบบนี้ก็สวยก็หล่อได้ท้ายเท่ๆ ก็สามารถที่จะทำได้ในรุ่น Everest Trend นะครับ ลูกค้าคนไหนนะที่สนใจอยากแต่ง Ford Everest นะครับ จัดหล่อจัดเต็มแต่งแบบไหนรุ่นไหนนะครับ หรือรุ่นอื่นก็ได้นะ ปรึกษาก๊อฟได้นะครับ โทรมาหาก๊อฟเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า สาม หก สี่ หก สี่ นะครับ กอล์ฟตะวันนะครับ เซลล์ ที่ปรึกษาการขาย ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ครับ วันนี้ลาไปก่อน แต่ก่อนจบ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามช่องของก๊อฟด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ก๊อฟมีรีวิวมีอัปเดตกันตลอดเลย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ